ครับ สวัสดีครับ คลิปจากต่อจากเมื่อวานนะครับ สูตรเลี้ยง4 อาทิตย์นะครับเลี้ยงพม่านะครับ ไปชนนะครับ แล้วก็ อาทิตย์แรกว่าคร่าวๆกันนะครับอาทิตย์แรกอะโยนเบาะนะครับ ประมาณ100เทือสลับขาอีก100เทือเช็ดน้ำกาแดด กินข้าวปกติติกระเบื้องติขมิ้นกินยาบำรุงแล้วแต่นะครับ ตอนแรกอะไม่ต้องออกกำลังกายครับเช็ดน้ำ ปล่อยลูก ปล่อยเดินลู่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่ให้เล่นดินนะครับ เน้นไก่สวยงามนะครับถ้าเฮา ไก่เช็ดน้ำเปียกๆแล้วไปเล่นดินแล้วมันกับ ขี้ดินติดตัวติดสีมันจะบ่ค่อยงามนะครับนี่ครับไก่มันต้องขนเงางาม อันนี้มันชนมาหลายเทื่อกะ อันนี้ไปตามวาระเพิ่นนะครับ อันนี้คือบิ๊กไบ2นะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่2ล่อให้ไก่เตะพม่าเตะประมาณ100เทื่อนะครับ เฮ็ดมือหนึ่ง พักมือหนึ่งนะครับรอวันจันทร์ก็ต้องพักวันอังคารสลับกับมือที่พักนะครับเฮ็ดอยู่นี่2 อาทิตย์นะครับก็ รอแล้วก็เช็ดน้ำกาแดดกินยาปกติทำซุมื้อยามมื้อแลงก็เช็ดน้ำกาแดดปกติเดินลู่นะครับบ่ได้เอาเรียนนะครับ เอายางเรียนซื่อๆนะครับ ครบ2 อาทิตย์นะครับ มันจะเป็น3 อาทิตย์นะครับ3 อาทิตย์แล้ว แล้วก็อาทิตย์ที่4สมมติว่ารอตกวันอาทิตย์ปั๊บ ก็ต้องพักวันจันทร์นะครับ พักวันจันทร์แล้วก็ มื้อพักก็เช็ดน้ำกาแดด เดินลู่ปกตินะครับพักซื่อๆเช็ดน้ำกาแดดแห้งเอาอยู่นี่บ่ได้เน้นตากแดดแบบหอบนะครับ เช็ดน้ำกาแดด ไก่แห้งเครือเขาโฮมนะครับ ไก่แห้งเครือเขาโฮมนะครับอาบไฟสาทุกมื้อนะครับบ่เป็นหยังครับ บ่มีผลข้างเคียงหยังทั้งสิ้นนะครับ พักวันจันทร์กับวันอังคาร2มื้อนะครับ วันพุธ เช็ดหน้ามันมาเช็คแข้งได้เลยนะครับ เช็คแข้งเตะไก่น่วมไก่เป่านะครับ มันปากให้มันเตะเลยนะครับ ประมาณ5 นาทีนะครับ ถ้าบินดีตีแห้ง5 นาทีนี่คือ บินขาดปัดปัดนี่ยืนดินมันนะครับ ถ้ายืนดินมันนี่มันต้องยืนดินมันตั้งแต่อัน ล่อแล้วครับล่ออาทิตย์ที่2แล้วครับ ถ้าบินมันบินโป่งก็คือไปตีได้นะครับ ไปตีได้ก็พัก สมมติว่าเตะวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์นะครับก็พักวัน พฤหัสศุกร์สักพัก2 มื้อครับบ่ได้พักหลายมื้อนะครับพัก2 มื้อบ่เป็นหยังเช็ดน้ำกาแดดกินยาปกติยามมื้อแลงก็ ตากแดดเดินลู่ปกตินะครับ แต่ว่า ขั้นตอนหลักๆก็คือยามมื้อแลงก่อนนอนนี่ครับต่อสู่ตอนเลี้ยงนะครับกินข้าวแล้ว ปั่นข้อ ปั่นข้อกินยาบำรุง ตัวที่เคยให้กินแล้วอะไรยี่ห้อใดก็สร้างนะครับ กินได้นะครับ ทุกมื้อนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง ขอบซุ่มนอนได้แล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้บิ๊กไบค์ 2นะครับ ชนะมาได้ 10 มื้อนะครับ กำลังทำเนื้อทำตัวรอชนต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เลี้ยงไก่พม่านะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปบินเตะจัดๆ มาให้เบิ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลง ลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำความรุนแรงต่อสัตว์ ว่าเอากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะออกกำลังกายไก่หนุ่มมารอบหน้านะครับ ไก่หนุ่มจับมาให้แต่ไฮ่แต่นาครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ